วัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมี พระเหรียญมาแนะนำครับ เป็นเหรียญพระรูปเหมือนเตารีดรุ่นแรกหลวงปู่บรรยงค์นะครับ วัดสว่างท่าสี อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี หรืออีกชื่อวัดหนึ่งคือวัดตุงลุงนะครับ เป็นฉลองสิริอายุวัฒนะ 91 ปีของท่านนะครับ เมื่อพ.ศ. 2554 เป็นเนื้อนวโลหะ เลข 3 หลักนะครับ เลข 267 นะครับ มีโค้ดอยู่ด้านนี้ แท้ดูง่ายครับ อันนี้จองมานะครับ เนี่ยนวโลหะ สวย ดูง่ายครับ พร้อมกล่องเดิม ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับ หรือดูตามคำอธิบายนะครับ ขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ